มะกรูดนะครับคั่วนะครับ
คั่วก่อนใช่ไหมจังสิหอม
ครับคั่วก่อนครับคั่ว
อ๋อนี่สิตำด้วยไม่บ้านบัดนี้
ตำครับตำหอมแก่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับที่เราคั่วมานะครับ
อ๋อบ่าวต้นข่อย อ๋อที่คั่วไว้ ที่บ่าวต้นมันคั่วไว้มันก็มาอ๋อ
เอาเอาปลาลงครับปลาลงไปเลย นะจ๊ะ
มักก็ได้ถูกใจก็แซ่เด้อพี่น้อง
ครับกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเลย
พี่น้องกินอาหารอีสานบ้านเฮา นี่เสนอเมนูหยังไปบ้านนี่
วันนี้ จะก้อย ก้อยปลานิลทอดครับ
ก้อยปลานิลทอดใส่มะม่วง
ใส่มะม่วงครับ
เครื่องนี้เครื่องนี้ต้องไปคั่วบ่นี่
คั่วครับคั่วครับต้องคั่วคือสูตรนี้ครับอ่าบ่ตายตัวครับ
อ๋อ ที่เด็ด
อ่าที่เด็ด สามารถ เปลี่ยนแปลงได้ครับมันเฮ็ดได้หลายสูตรครับเพราะว่า อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเชฟนะครับเด้อ ใครเฮ็ดให้ลูกให้เมียกินเนี่ยคือแบบ หลง รักแห้งยังว่าแซ่บแห้ง เออแต่เบิ่งเบิ่งแต่เสียบเลยเจ้าพี่น้อง ฮ้อนบ่เป็นหรอกไอ้กระทะนั่นสะบัดบ่เป็นหรอก
อิหยังน้อยอีกหน่อยอิหยัง ใช่ติอิหยัง
เอ่อ
บักแข้ง
บ่ดอกไอ้ ดอกหอมชี่ครับ
อ๋อ
ของทุกอย่างต้องคั่วครับพวกสมุนไพรข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับต้องเราต้องคั่วก่อนนะครับ มันจะเพิ่มรสชาติ กลิ่นหอมนะครับ คั่วปุ๊บ คล้ายกับว่าเฮาอบนี่แหละ
อืม
มันจะเพิ่มกลิ่นหอม เฮ็ดให้รสชาติของอาหารเฮานี่แบบ มีกลิ่นหอมแล้วก็ กินแซ่บครับ อันนี้หอม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับคั่วนะครับ
คั่วก่อนใช่ไหมจังสิหอม
ครับคั่วก่อนครับคั่วก่อน
อืม เป็นกำลังแรงใจให้ บ่าวต้นคนสกลเพิ่นแหน่
ครับผม
อาหารอีสานบ้านเฮาก็จั่งซี้แหละ
ต้อง เอ่อต้องลองนะครับต้องลองกินเบิ่ง ต้องลองเฮ็ดเบิ่งตามสูตรนี้ครับ
รับรองว่าเด็ดมันบ่บ่าวต้น
เด็ดครับเด็ดครับเพราะว่าอันนี้ใส่ฮอดสุดคู่ครับสุดคู่ใส่ฮอดเสาโรงเรียนพร้อมครับ <laughs> อ๋อบ่ต้องย่านเปลืองแก๊สเด้อครับเด้อ คั่วไฟนอน คั่วไปเรื่อย ว่าจะมันหอมบุละ
จั่งใดก็เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวต้นนี้นะครับเด้อมักก็ได้ถูกใจก็แชร์เด้อพี่น้อง
ครับครับผม ครับผม
บ่าวต้นก็สิได้เฮ็ดเมนู เดือน
ครับ
ให้พี่น้อง เบิ่งอีก
ครับผม
ต่อๆไปเรื่อยๆ
แม่นครับแม่น เราต้องก็จะได้เฮ็ดเมนูใหม่ให้พี่น้องได้รับชมเนาะครับเนาะ
อ๋อนี่สิตำด้วยไม่บ้านบัดนี้
ตำครับตำ
อ๋อบ่าวต้นข่อยสิตำละ
อันนี้ต้องตำพริกก่อนนะครับเด้อพี่น้อง เก็บห้วยครับขาดบ่ได้เด้อครับเด้อ
บ่าวต้นบ่าวต้น เจ๊กมวยก่อนติล่ะจักหน่อยบ่มีแรงตำบ่มีแรงตำเด้ อ๋อ
โอ้ยยังวน ได้การมา
บ่าวต้นคนสกลมักก็ได้ถูกใจก็แชร์เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวต้นคือเก่านั่นล่ะ
ยาว
ยอดวิวเลย
ก็สิบ่พลาดคลิปต่อๆไปดอก
ยอดวิวยอดวิว
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขั้นตอนเด้อครับเด้อตำบักพริกให้มันแหลกซะก่อนเด้อ นี่คือมันเป็นสูตรตายตัวเด้อครับสามารถ เปลี่ยนแปลงได้ครับ แล้วแต่ผู้มักเพราะว่าบ่าวต้นนี่สิเฮ็ดแบบสูตรแบบว่า เน้นสมุนไพรครับสมุนไพรนี่
น้องไปเฮ็ดตามนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
บ่าวต้นว่าแซ่บอีหลีว่าซั่นว่า
แซ่บแห้งครับแซ่บแห้ง
กินเบียร์กินกูอยาก
หยังล่ะ
กินเลยนี่แหละจะว่ากูกินข้าวได้พี่
หอมแขก
อ๋อข่าตะข่าตะไคร้ที่
หอมแขกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับที่เราคั่วมานะครับ
อ๋อที่คั่วไว้ ที่บ่าวต้นมันคั่วไว้เพิ่นก็มาตำใส่กันบัดนี้
อ่าตามด้วยกันครับพี่น้อง
เฮ็ดแขวไงสมบ่
แซ่บแห้งครับ
เมียกูกินบ่ได้ เจอกันเทศเมียวันที่เราไม่มากนะไปข้างรถของเทศ
ตำให้แหลกนะครับตำให้ละเอียด เพราะว่าเพื่อคนที่แขวบ่ดีจังซี่นะหาแก
แซ่บเลย
ตำเครื่องก่อนจั่งเอาปลาลงแม่นบ่ครับนี่หรือจั่งใด
ครับแม่นครับอันนี้ต้องตำเครื่องให้ละเอียดก่อนครับจั่งเอาปลาลงเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ อืม
มันจะเจียวข้าวเหนียวตุ้ยเท่านี้บัด
โอ้หอมเนาะหอมหอมโอ
หอมครับห้อมหอมบ่ดีหอมดีครับ แต่ขนาดคนตำมันยังหอมเนาะน้ำปลาอาบก็ดี
อุ้ย
<laughs> นี่สิ
อ๋อมะม่วงมะม่วงมันใส่ก่อนอ๋อมะม่วงก่อนจั่งปลาเนาะทีหลัง
ใส่ใส่มะม่วงครับใส่มะม่วง ใส่มะม่วงนะครับ
ม่วงม่วงสุกนะครับไอ้ม่วงมัน
<laughs>
ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง
ถ่ายยังไงบ่ถ่ายคนต่ำน้ำเนี่ย
บ่าวต้นว่าแซ่บคักได้ว่าสูตรนี้ว่าซั่น
ถ่ายคนต่ำน้ำเนี้ยไอ้หนาคนต่ำเนี่ยก็บ่ได้เห็นคนเห็นเนาะ
ใส่บุก ใส่บุกม่วงน้ำครับใส่บุกม่วงน้ำครับพี่น้อง
อืม
มาที่นี่ผักผักกับนะพี่น้องต้องเน้นต้องเป็นผักกระโดนครับผักกระโดน
อื ม
ผักแนวอื่นที่บ่เข้ากันครับคือผักกระถินนี่ ที่บ่เข้าครับ
อ๋อ
ต้องเป็นผักกระโดนเนาะ
ผักกระโดนบ้านเราเนาะ
แม่นครับแม่น
อ๋อ
ผักกระโดนครับ เน้นสมุนไพรครับถ้าสมุนไพรบ่ถึงเนี่ยก็บ่แซ่บพี่น้องต้องให้ถึง
เครื่องหนักๆแน่นบ่ว่าต้น
แม่นครับต้องหนัก อันสิ่งที่ขาดบ่ได้ครับคือเก๊กฮวยเก๊ก
เก๊กฮวย อ๋อบ่าวต้นเลามักเก๊กฮวยเดะบ่าวต้น
ครับต้องเก๊กฮวยเนาะ
ต้องถ่ายหากิน
เลาใส่ใจเลาใส่ใจใส่ฮอดเสาโรงเรียนพู้นเดะ
บ้านเขายังไงคุย
โอ
พี่น้อง้
ย
บ่แม่นแบนคือบ่าวเหินนี่
<laughs> อันนี้บ่าวต้นเดะติ <laughs>
เอาบาดนี้บาดนี้เราสิเอาปลาลงนะพี่น้องเด้อ
หือปลาลงบ่บ่าวต้นบัดนี้
ครับเบาเอาปลาลงครับปลาลงบาดนี้
อ๋อ อ
เวลาตำกระเบื้องน้ำเบื้องข้างบนน้ำหาขี้เกียจมันขี่ลง
ืม อืม อืมจังจังแล้วบัด
เพราะว่าเราอยู่ใต้แสงนีออนนี่ต้องพยายาม ต้องเลี้ยวแหงนเบื้องน้ำหาขี้เกียจมันขี่ลง
กล้องกันให้ถึงไหมกล้องกันให้ฟ้าเลย
บ่าวบ่าวบ่าวต้นก็เริ่มเสียงก็เริ่มหอบแล้วรู้รู้สึกแล้ว <laughs>
<laughs>
ว่าต้นใส่เก๊กฮวยไปหลายขวดอะ
<laughs> ใส่เก๊กฮวยหลายพี่น้อง
เริ่ม ออกแห้งแน่อยากเสียงอยากแหบแล้ว
ครับแม่นครับเมื่อยตำโอ้ยตำนู่นก็เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยมันบ่ธรรมดาเด้
ขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนเด้อครับบ่าวต้นกับตากล้องเมาน้ำเก๊กฮวย
แล้วข่อยยกแก้วก็บ่แห้งแล้วเด้
ถ่ายต่อบ่ไหวครับ
เอาถ่ายเบิ่งจนจบพี่น้อง
ครับผม